ดีค่ะวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับความสอดคล้องระหว่างแนวคิดเกี่ยวกับตนเองและก็บุคลิกภาพตราสินค้าต่อการตอบสนองต่อตราสินค้าของผู้บริโภคนะคะก็เป็นบทความของสวียานุชพิทักษ์กับมโรวิราธรจีรประวัตินะคะสารการประชาสัมพันธ์และการโฆษณาปีที่ห้าฉบับที่สองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าหน้าที่หนึ่งถึงสิบเก้านะคะ ย่อนะคะก็คืองานวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการวิจัยเพื่อศึกษาก็คือหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงกับความชื่นชอบและความตั้งใจซื้อของผู้บริโภคสองนะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติกับความชื่นชอบและความตั้งใจซื้อของผู้บริโภคสามนะคะความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องของผู้บุคลิกภาพตราสินค้าและก็บุคลิกภาพผู้บริโภคกับความชื่นชอบและความตั้งใจซื้อของผู้บริโภคทำการวิจัยเชิงแบบสอบถามนะคะกับกลุ่มตัวอย่างที่เป็นวัยทำงานอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปีในกรุงเทพมหานครจำนวน สี่ร้อย คน โดยศึกษากับสินค้าที่ใช้สาธารณะก็คือโทรศัพท์มือถือแล้วก็สินค้าที่ใช้แบบส่วนตัวก็คือสบู่โดยที่สาธารณะจะสูงกว่าสินค้าที่ใช้ส่วนตัวอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะและความสำคัญของปัญหานะคะทั่วไปนักการตลาดมักจะสร้างตราสินค้าให้แตกต่างจากคู่แข่งขันโดยจะคำนึงถึงคุณประโยชน์ที่ผู้บริโภคจะได้รับซึ่งแบ่งได้ประมาณสามด้านก็คือด้านที่หนึ่งประโยชน์ด้านประโยชน์ใช้สอยซึ่งเป็นความสามารถของตราสินค้าในการช่วยแก้ปัญหาให้แก่ผู้บริโภคสองนะคะด้านการใช้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการใช้ประสาทสัมผัสเพื่อทำให้ผู้บริโภคเกิดความพึงพอใจสามนะคะด้านความหมายเชิงสัญลักษณ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความต้องการของผู้บริโภคในการใช้ตราสินค้าเพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ของตนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการสร้างความแตกต่างให้กับตราสินค้าและบริการจะมุ่งเน้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ใช้ประสบการณ์ร่วมกับผู้บริโภคซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์โดยตรงแล้วก็เป็นคุณสมบัติที่จับต้องได้อาจจะทำให้สิ่งนั้นอาจจะทำได้ยากและอาจจะแบบไม่เพียงพอสำหรับผู้บริโภคทั้งนี้ในการซื้อสินค้าและบริการแต่ละครั้งอ่ะผู้บริโภคอ่ะจะไม่เพียงจะไม่เพียงแค่พิจารณาแบบคุณสมบัติเพียงอย่างเดียวแต่จะรวมไปถึงการพิจารณาถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่มีอยู่ในตัวสินค้าอีกด้วยความสอดคล้องในตนเองจะเกิดขึ้นเมื่อภาพลักษณ์ของผู้บริโภคสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของผู้ใช้ตราสินค้าซึ่งแบ่งได้สี่มิตินะคะก็มีหนึ่งความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงสองความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติสามนะคะความสอดคล้องในตนเองทางสังคมและสี่นะคะความสอดคล้องในตนเองทางสังคมในอุดมคติแม้ว่าความสอดคล้องในตนเองอ่ะจะสามารถแบ่งได้หลากหลายมิติก็ตามมักจะศึกษาความสอดคล้องในตนเองอยู่สองมิติก็คือความสอดคล้องในตนเองอ่ะที่แท้จริง แล้วก็ความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติ มักจะศึกษาอิทธิพลของความสอดคล้องในตนเองทั้งสองมิติ เพราะเพราะว่ามันมีความชื่นชอบต่อตราสินค้า แล้วก็ความตั้งใจซื้อของตราสินค้า และความสอดคล้อง ดังนั้นทำให้นักการตลาดสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถกำหนดภาพลักษณ์ของผู้ใช้ตราสินค้าหรือบุคลิกภาพตราสินค้าได้อย่างเหมาะสมอีกด้วย วัตถุประสงค์การนำวิจัยก็คือหนึ่งนะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงกับความชื่นชอบ และความตั้งใจซื้อของผู้บริโภคในสินค้าที่ใช้ส่วนตัวแล้วก็ที่ใช้สาธารณะนะคะสองนะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติ กับความชื่นชอบและความตั้งใจซื้อของผู้บริโภคในประเภทสินค้าที่ใช้ส่วนตัวและที่ใช้ในในสาธารณะนะคะสามนะคะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องของบุคลิกภาพตราสินค้าและบุคลิกภาพ ผู้บริโภคกับความชื่นชอบกับความตั้งใจซื้อของผู้บริโภคในประเภทสินค้าที่ใช้ส่วนตัวและที่ใช้สาธารณะ เหตุของการวิจัยนะคะ การศึกษาครั้งนี้จะศึกษาความสอดคล้องในตนเองสองมิติก็คือ หนึ่ง ความสอดคล้องในตัวเองที่แท้จริง แล้วก็สอง ความสอดคล้องในตัวเองในอุดมคติ ซึ่งจะศึกษาความสอดคล้องตราสินค้าแล้วก็บุคลิกภาพของผู้บริโภค โดยจะทำการศึกษาสินค้าอยู่ประมาณสองประเภทก็คือสินค้าใช้สาธารณะก็คือโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สินค้าใช้ส่วนตัวก็คือสบู่ ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างในครั้งนี้ก็จะเป็นประชากรในกรุงเทพมหานครที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง สี่สิบห้า ปีจำนวน สี่ร้อย คน ซึ่งเป็นกลุ่มวัยทำงานที่มีรายได้เป็นตนเป็นของตนเอง มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อ แล้วก็โดยทำการเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้องค์ประกอบด้านวิชาการในเรื่องเกี่ยวกับความสอดคล้องในตนเองและบุคลิกภาพตราสินค้าสำหรับนักวิชาการแล้วก็ผู้ที่สนใจทั่วไปค่ะสองนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเจ้าของตราสินค้าแล้วก็นักนักการตลาดนักสร้างตราสินค้า นักสื่อสารการตลาดแล้วก็สามารถกำหนดภาพลักษณ์ตราสินค้าแล้วก็บุคลิกภาพตราสินค้าให้สอดคล้องกับการรับรู้ตนเองในในมิติต่างๆ ของผู้บริโภค แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ในกลยุทธ์การสื่อสารทางการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ งานวิจัยในครั้งนี้เป็นการศึกษาความสอดคล้องระหว่างแนวคิดเกี่ยวกับตนเองแล้วก็บุคลิกภาพตราสินค้าต่อการตอบสนองต่อตราสินค้าของผู้บริโภค ซึ่งมีแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวข้องมาเป็นกรอบในการศึกษาดังนี้ก็คือ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับตนเอง แล้วก็แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับบุคลิกภาพตราสินค้าค่ะ คิดและทฤษฎีที่เกี่ยวกับตนเองนะคะ ถือเป็นแนวคิดที่นักการตลาดให้ความสำคัญที่สุด เนื่องจากแนวคิดนี้เห็นว่าภาพลักษณ์ของแต่ละบุคคลน่ะล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อ โดยคนคนเราจะซื้อสินค้าและบริการที่สะท้อนถึงภาพลักษณ์ของตนเอง กล่าวได้ว่าแนวคิดทาง บุคลิกภาพทั้งหมดที่ใช้ทางการตลาดแนวคิดเกี่ยวกับตนเองถือเป็นแนวคิดที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อการตลาดมากที่สุด จึงมีนักวิชาการหลายคนได้ศึกษาแล้วก็ให้คำจำกัดความเกี่ยวกับแนวคิดเกี่ยวกับตนเองไว้มากมายเลย ก็จะแบ่งได้ประมาณ สี่ มิตินะคะ ก็จะมี หนึ่ง ภาพลักษณ์ที่แท้จริงเกี่ยวกับตนเอง สอง ภาพลักษณ์เกี่ยวกับตนเองในอุดมคติ แล้วก็สามนะคะ ภาพลักษณ์เกี่ยวกับตนเองในทางสังคม แล้วก็สี่ ภาพลักษณ์เกี่ยวกับตนเองทางสังคมในอุดมคติ ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่จะศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับตนเองอยู่สองมิติหลักๆ ก็คือ แนวคิดที่แท้จริงเกี่ยวกับตนเอง แล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับตนเองในอุดมคติ เพราะว่าแนวคิดสองอันเนี้ยมันมีหลากหลายมิติ ถ้าแนวคิดมันมีหลากหลายมิติมากเกินไปอ่ะคำจำกัดความมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป คิดและทฤษฎีเกี่ยวกับบุคลิกภาพตราสินค้า เป็นแนวคิดที่สำคัญของนักการตลาดที่ต้องเรียนรู้ เนื่องจากในปัจจุบันมีการแข่งขันกันอย่างรวดเร็วในภาคธุรกิจ อีกทั้งจำนวนสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สามารถลอกเลียนแบบกันอย่างได้ง่าย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งผลให้สินค้าไม่มีความแตกต่างจากคู่แข่ง นักการตลาดจึงจำเป็นต้องสร้างความโดดเด่นให้กับตราสินค้าของตนเอง ซึ่งการสร้างความแตกต่างนี้ เองไม่สามารถเชื่อมโยงได้โดยการใช้คุณสมบัติด้านประโยชน์ใช้สอยเพียงอย่างเดียว ดังนั้นการสร้างบุคลิกภาพตราสินค้าจึงเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเอกลักษณ์ตราสินค้า จึงถูกนำมาใช้ในการพัฒนาในการสร้างความโดดเด่นให้ความแตกต่างของคู่แข่งขัน หากนักการตลาดสามารถสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับผู้บริโภค ผู้บริโภคหรือบุคลิกภาพตราสินค้านั้นก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคและยังแสดงถึงความรู้สึกชื่นชอบต่อตราสินค้า หากสินค้านั้นมีมีบุคลิกภาพสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณค่าเชิงสัญลักษณ์ ความสอดคล้องกันระหว่างบุคลิกภาพตราสินค้าและภาพลักษณ์ของตนนั้นเองทำให้ผู้บริโภคมีทัศนคติที่ดีต่อตราสินค้ามากขึ้น ดังนั้นดังนั้นนักวิจัยหลายคนอ่ะจึงให้คำอธิบายและความหมายลักษณะของบุคลิกภาพตราสินค้าเป็นจำนวนมากนักการตลาดและผู้บริโภคเข้าใจถึงเรื่องบุคลิกภาพตราสินค้าให้มากยิ่งขึ้น ของการวิจัยนะคะก็คือ หนึ่ง ความสอดคล้องตนเองที่แท้จริงที่มีความสัมพันธ์ทางบวกกับความชื่นชอบต่อ ตราสินค้าทั้งในสินค้าที่ใช้สาธารณะแล้วก็สินค้าที่ใช้ส่วนตัว สองนะคะ ความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงที่มีความสัมพันธ์ทางบวกกับความตั้งใจซื้อสินค้า ทั้งในสินค้าที่ใช้ในสาธารณะแล้วก็สินค้าที่ใช้ส่วนตัว สามนะคะ ความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติมีความสัมพันธ์ทางบวกกับความชื่นชอบต่อตราสินค้าทั้งในสินค้าที่ใช้สาธารณะแล้วก็สินค้าที่ใช้ส่วนตัว สี่นะคะ ความสัมความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติที่มีความสัมพันธ์ทางบวกและกับความตั้งใจซื้อต่อสินค้าในสินค้าที่ใช้สาธารณะแล้วก็สินค้าส่วนตัว ห้านะคะ ความสอดคล้องของบุคลิกภาพตราสินค้าและบุคลิกภาพ ผู้บริโภค มีความสัมพันธ์ทางบวกกับความชื่นชอบต่อตราสินค้าทั้งในสินค้าที่ใช้ในสาธารณะ แล้วก็สินค้าที่ใช้ในส่วนตัว หก นะคะ ความสอดคล้องของบุคลิกภาพตราสินค้าและบุคลิกภาพผู้บริโภค มีความสัมพันธ์ทางบวกกับความตั้งใจซื้อตราสินค้าทั้งในสินค้าที่ใช้สาธารณะ และก็สินค้าที่ใช้ในส่วนตัว ของการวิจัยนะคะ ระดับความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงของสินค้าโทรศัพท์มือถือสูงกว่าระดับความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงของสินค้าประเภทสบู่ ในขณะที่ความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติของสินค้าประเภทมือถือจะใกล้เคียงกับความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติของสบู่ โดยค่าความสอดคล้องของบุคลิกภาพสินค้า และบุคลิกภาพผู้บริโภคในสินค้าที่ใช้สาธารณะคือโทรศัพท์มือถือจะสูงกว่าจะสูงกว่าค่าความสอดคล้องของบุคลิกภาพตราสินค้าของบุคลิกภาพผู้บริโภคในสินค้าที่เป็นประเภทสบู่ และพบว่าในส่วนของตัวแปรความชื่นชอบต่อตราสินค้าในโทรศัพท์มือถือ สรุปได้ว่ากลุ่มตัวอย่างมีความชื่นชอบต่อตราสินค้าของโทรศัพท์มือถือ แตกต่างอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ความชื่นชอบต่อตราสินค้าประเภทสบู่ในขณะที่ตัวแปรความตั้งใจซื้อสินค้าประเภทโทรศัพท์มือถือสรุปได้ว่า กลุ่มตัวอย่างที่มีความตั้งใจซื้อตราสินค้าประเภทโทรศัพท์มือถือจะแตกต่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ความตั้งใจซื้อตราสินค้าประเภทสบู่ ผลการวิจัยนะคะ ส่วนที่หนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องในตนเอง และก็การตอบสนองต่อสินค้าของผู้บริโภค ความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงและส่งผลดีต่อความชื่นชอบต่อตราสินค้าสำหรับสินค้าที่ใช้โชว์และไม่ได้ใช้โชว์ ก็คือผลวิจัยพบว่าผู้บริโภคอาจจะชื่นชอบตราสินค้าที่มีภาพลักษณ์เหมือนกับภาพลักษณ์ของตน และมักจะชื่นชอบตราสินค้าที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ มากกว่าตราสินค้าที่เน้นคุณภาพของตัวสินค้า ความสอดคล้องในตนเองที่แท้จริงอ่ะก็คือคุณสมบัติที่คุณภาพที่ถูกรับรู้ต่างก็จะส่งผลต่อความตั้งใจซื้อของผู้บริโภคนั่นเอง ความสอดคล้องในตนเองในอุดมคติกับความชื่นชอบต่อตราสินค้ามีผลวิจัยว่าความสอดคล้องในตนเองอ่ะในอุดมคติมีความสัมพันธ์ทางบวกกับความชื่นชอบต่อตราสินค้าทั้งในสินค้าที่ใช้ส่วนตัวและสินค้าที่ใช้สาธารณะ ที่ใช้สาธารณะของผู้บริโภคจะมีความชื่นชอบและตั้งใจตั้งใจซื้อทั้งสองประเภทในระดับที่ใกล้เคียงกัน อันนี้มันมาจากเพราะว่าสินค้าทั้งสองอันเนี้ยมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง มีการใช้งบประมาณ แล้วก็ในการสื่อสารการตลาดที่สูงต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้บริโภคเกิดความชอบต่อตราสินค้า แล้วก็ความตั้งใจซื้อที่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ผลของการวิจัย ส่วนที่สองความสัมพันธ์ระหว่างความสอดคล้องของบุคลิกภาพตราสินค้าและบุคลิกภาพผู้บริโภคต่อการตอบสนองต่อตราสินค้า และก็บุคลิกภาพ ความสอดคล้องบุคลิกภาพตราสินค้า แล้วก็บุคลิกภาพผู้บริโภคมีความสัมพันธ์ทางบวกกับความชื่นชอบต่อตราสินค้า ซึ่งสอดคล้องกับคำอธิบายที่ว่าผู้บริโภคมักจะชื่นชอบสินค้าที่มีบุคลิกภาพเหมือนกับตนเอง หรือมีภาพลักษณ์ที่แบบมีเหมือนกับตนเอง ความเหมือนกับบุคลิกภาพตราสินค้าจะส่งผลดีต่อการดึงดูดความสนใจจากผู้บริโภค และก่อให้เกิดความชื่นชอบ นั่นเอง และชื่นชอบตราสินค้าที่มีบุคลิกภาพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพของตน การวิจัยข้างต้นเนี่ย ค่าค่าความสอดคล้องของบุคลิกภาพตราสินค้าและผู้บริโภคในสินค้าที่ใช้สาธารณะคือโทรศัพท์มือถือ จะสูงกว่าค่าความสอดคล้องของบุคลิกภาพตราสินค้า ที่ ใช้ประเภทส่วนตัวคือสบู่ ซึ่งจะสอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่า หากเป็นสินค้าที่คนทั่วไปมองเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะที่สินค้านั้นนะผู้บริโภคมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องบุคลิกภาพตราสินค้าเป็นอย่างมาก โดยวิจัยครั้งนี้โทรศัพท์มือถือเป็นตัวแทนในสินค้าที่ใช้สาธารณะ ซึ่งทำให้บุคคลอื่นสามารถมองเห็นได้ชัดในขณะที่ใช้สินค้า ด้วยเหตุนี้ทำให้ผู้บริโภคให้ความสำคัญ กับบุคลิกภาพตราสินค้าประเภทที่ใช้สาธารณะมากกว่าสินค้าที่ใช้ส่วนตัว และยังพบว่าผู้บริโภคมีความชื่นชอบและตั้งใจซื้อทั้งสองประเภทในระดับที่ใกล้เคียงกัน เนื่องจากสองอันเนี้ยเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันทางการตลาดสูง แล้วก็ใช้งบประมาณในการสื่อสารทางการตลาดที่สูงและต่อเนื่อง ดังนั้นจึงทำให้ผู้บริโภคมีความชื่นชอบต่อตราสินค้าและมีความตั้งใจซื้อ ในระดับที่ใกล้เคียงกัน จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ